สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบสี่ Beta แรกไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple กลับมาปล่อย iOS สิบสามจุดหก Beta สาม กันต่ออีกครั้งครับ ซึ่งนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ Apple จะปล่อย iOS Beta สอง เวอร์ชันไปพร้อมๆกันครับ โดย iOS สิบสี่ ตัวเต็มน่าจะออกช่วงปลายปีนี้ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการปล่อยและพัฒนา iOS ในเวอร์ชันสิบสาม ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าช่วงที่ iOS สิบสี่ ออกครับ การอัปเดตครั้งนี้บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS สิบสามจุดห้าจุดหนึ่ง ขนาดไฟล์อัปเดตเป็นเบต้าจะค่อนข้างใหญ่ครับ เพราะจะเป็นการดาวน์โหลดมาติดตั้งทับ iOS ที่มีอยู่เดิมเลยครับ โดยบน iPhone เอส อี รุ่นแรก ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ สองจุดเก้าสาม กิกะไบต์ครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS สิบสามจุดหก Beta สอง ขนาดไฟล์จะไม่ใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหน ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS สิบสี่ Beta แรกไปแล้ว และต้องการอัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดหก Beta ต้องทำการ downgrade เครื่องก่อนครับ ซึ่งผมไม่แนะนำครับ อยากให้รอ iOS สิบสี่ Beta สอง ไปเลยจะดีกว่าครับ เพราะถ้า downgrade กลับมาต้องไปแก้ไขไฟล์ backup ข้อมูล เพื่อให้สามารถกู้คืนข้อมูลจากเวอร์ชันที่สูงกว่า ไปยังเวอร์ชันที่ต่ำกว่านั่นเองครับ เราไปอัปเดตแล้วไปชมกันครับ เวอร์ชันใหม่นี้มีอะไรใหม่บ้าง น่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลข build ใหม่ของ iOS สิบสามจุดหก Beta สาม คือ หนึ่ง เจ็ด จี ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ซี ลงท้ายด้วย C แบบนี้ เราคงจะได้เห็น iOS สิบสามจุดหก Beta ไปอีก หนึ่งถึงสอง เวอร์ชันก่อนที่ตัวเต็มจะออกครับ เพราะปกติก่อนที่ตัวเต็มจะออกหมายเลข build มักจะลงท้ายด้วยตัว A ครับ การอัปเดตในครั้งนี้ไม่มีอะไรใหม่ครับ Apple ก็ไม่ได้ระบุว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับ แต่น่าจะเป็นการแก้ไขการทำงานภายใน แก้ไขบั๊ก และอาจจะเพิ่มความสามารถต่างๆ ที่ยังไม่เปิดให้ใช้งานในตอนนี้ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูในเวอร์ชันถัดไปกันอีกที เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ เพื่อนๆ สามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ